สวัสดีครับผมกลอินท์โสผมวันนี้เรามา เที่ยวน้ำคลองแถวบ้านเราอีกหนึ่งครับผมผมได้รีวิวไปแล้วในน้ำตกโตนนาผีนะครับผมและก็จุดชมวิวของคลองลำแชงครับผมวันนี้เรามาจุดด้านล่างสุดคือ คลองหินปูนนะครับผมนะคลองหินปูนถามว่าทำไมถึงพูดว่าเป็นคลองหินปูนเพราะว่าสาเหตุก็คือมันจะมีหินเป็นแผ่นนะครับตามลำในลำคลองนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเหมือนที่ผมพูดจริงไหมเอ่ยจะเป็นแบบหินเป็นแผ่นไปเลยแผ่นยาวๆไปเลย แผ่นยาวไปเลย สบายมากนะครับผมนะเพราะมันเป็นที่ธรรมชาติ ธรรมชาติที่สรรสร้างมาโดย เอ่อโดยธรรมชาติแล้วกันสรรสร้างมาโดยธรรมชาตินะครับผมนะ ดูสิ่งแวดล้อมใกล้ๆใกล้ๆผมเลย สิ่งแวดนี้ครับผมสวยนะ เชิญทุกท่านมาเที่ยวได้เลยครับผม ระวังนะครับผมตากล้องระวังด้วย ตามมาครับตามมา นี่ผมดูน้ำ ฝนตกน้ำแรงมาก น้ำมัน ยังไงน้ำมันเยอะน้ำเยอะน้ำเยอะฝนตกเมื่อวานนะครับผมนะด้านล่างก็มีหลายวังอยู่นะครับผมนะเชิญชวนมาเที่ยวกันได้ น้ำกำลังเยอะ น้ำกำลังเยอะเมื่อวานฝนตกนะครับผมนะ มาเที่ยวได้เลยทุกคน บ้านของผมเองนะครับ มีที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายเช่นน้ำตกโตนนาผี แล้วก็จุดชมวิวนะครับวันนี้ก็เรามาอยู่กันด้านล่างสุดเลยคือคลองหินปูนนะครับผมนะแต่คลองหินปูนเพราะว่ามันหินเป็นแผ่นในอยู่ในคลอง <laughs> นะครับ เราได้ไปเที่ยวกันแล้วทุกคนนี่คือ คลองหินปูนของตำบลเขาพระผมเดี๋ยวเรามาเจอกันรอบหน้าว่าผม จะพากันไปเที่ยวที่ไหนกินอะไรชิมอะไรครับผม ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดกริ่ง นะครับผมช่องทาง You Tube กลอินท์โสและก็ช่องทางเพจ Facebook กลอินท์โสอย่าลืมว่าผมแอดไปเลยใน TikTok อีกช่องทางหนึ่งคือ พี อาร์ เอ ซี เอส เอ เจ็ดร้อยของกลอินท์โสก็ได้นะครับผมนะฝากลากันไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดี